สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส นำเสนอ อีกงาน หนึ่งครับสำหรับ ช่าง ที่อยากซ่อมอุปกรณ์เองนะครับ อันนี้เป็นลำโพง บลูทูธของ แบรนด์ยี่ห้อดังครับ เป็นของแท้นะ ของแท้ ก็หนักเลยครับ หนักอึ้งเลย ตัวโครงเป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ นะก็มีอาการ ชาร์จไม่เข้านะฮะ แล้วก็แบตเสื่อม ทีนี้ โชคดีนะฮะที่เจ้าของเขาสังเกตว่ามันชาร์จไม่เข้า แล้วก็ ผมก็เลยสงสัย ว่าเอ๊ะมันชาร์จไม่เข้าแต่มันก็ใช้งานได้นะฮะ ประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมง แบตก็หมด ก็พบว่าแบตเตอรี่มีอาการ ฉนวน หุ้มเปลือกกรอบแบบนี้เลยฮะ ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากความร้อน นะครับ ก็คือก้อนนี้ ก้อนนี้จะอยู่ล่าง ครับ ก้อนนี้จะอยู่บน นี้ครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของแบรนด์ LG นะฮะ ของค่าย LG ประมาณ 2,600 มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ เลยอยากจะรู้ว่ามัน มีอาการ ยังไงฮะ แล้วก็ทำไมถึงกรอบขนาดนี้ ก็เลยเอาไปใส่กับเครื่องชาร์จที่มันสามารถ test การชาร์จ ค่าประจุได้นะฮะ ปรากฏว่า ทำไปได้ประมาณ ครึ่งทางฮะ ประมาณ 1,800 มิลลิแอมป์เนี่ยฮะ ผมก็เลยสังเกต เอ๊ะ ทำไม มันมีไอร้อนนะ ก็เลยเอามือไปจับดู แล้วก็ใช้ เครื่องวัดอุณหภูมิวัด โอ้โห อุณหภูมิมันสูงมากครับ ก้อนนี้นะฮะ มือถูกไม่ได้เลยฮะ ก็ดีนะฮะ ที่เจ้าของเขาสังเกตว่ามันชาร์จไม่เข้า แล้วมันก็ กระพริบไฟแดงอยู่ ก็ถ้าเกิดฝืนใช้อาจจะเกิดไฟไหม้ได้นะ ถ้าเกิดกรณีมันร้อน ร้อนจนแบบ ถูกไม่ได้นะฮะ จากการเทสของผม ส่วนก้อนนี้ก็อุ่นๆร้อนๆนะฮะ แต่ยังไม่ถึงกับร้อนมาก แต่ก้อนนั้นผิดปกติเลยครับ ดูได้จาก ตัวนี้ฮะ มันกรอบแบบแข็งกรอบเลยฮะ ทีนี้ก็รื้อออกมานะฮะ ด้วยความยากลำบาก ที่จริงมันมีเป็นชุด แบตเตอรี่สำเร็จรูปให้เปลี่ยนนะฮะ แต่ทีเนี้ย ผมก็พอจะทำได้ก็เลยอาสาเพื่อนทำให้นะฮะ ก็เลยเปลี่ยนจัดฐาน ความจุพิเศษไปให้เลยฮะ จากเดิม 2,600 มิลลิแอมป์นะฮะ ตัวนี้ก็จะได้ความจุ แถวๆ 4,000 มิลลิแอมป์นะฮะ ก็มีความจุเพิ่มขึ้น เปิดได้นานขึ้น แล้วก็ได้แบตใหม่ไป นะฮะ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันทีว่าวงจรชาร์จของเขาเนี่ยที่อยู่ในเนี้ย จะเสียด้วยไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จเราก็จะลอง test ดู ก็การเปลี่ยนก็ไม่ยากฮะ แค่ถอดน็อต 4 ตัว นี่นะฮะ มีน็อตแค่ 4 ตัว แล้วก็เปิดฝานี้ออกมาได้เลย ครับ แต่ไอตอนแกะไอตรงนี้ยากหน่อย ก็ ใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีด แล้วก็ งัดออกมาก็เปิดออกมาเป็นอย่างนี้ได้เลยครับ ทีนี้ตอน แกะสายรุ่นเนี้ยครับ บางรุ่นเขาก็จะเป็นสายแพรแบบนี้นะฮะ สีแดงก็จะอยู่ด้านนี้ก็อย่าผิดเวลาใส่ บวก บวกนะฮะ อันนี้ลบ นี่ลบนะฮะ ก็ไม่สามารถบัดกรีตรงนี้ได้ฮะ เพราะว่าถ้าจะบัดกรีในจุดนั้นก็จะต้องรื้อเยอะไม่คุ้มกันฮะ ผมก็เลยตัดตรงนี้ค่อยๆตัดทีละเส้นไม่ใช่เอากรรไกรตัดพรึบไปอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าในนี้ยังมีกระแสไฟ ค้างอยู่ประมาณ 7 โวลต์ฝ่านะฮะ ก็ต้องค่อยตัดทีละเส้นทีละเส้นแล้วก็ระวังนิดนึงฮะ ก็จะได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยบัดกรีตัวนี้เข้าไปแล้วก็พันฉนวนให้ดีครับ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การเปลี่ยนแบตเตอรี่ ของ Bose รุ่นนี้นะฮะไม่ยากฮะลองทำดูได้ แบตเตอรี่ก็ซื้อก้อนละประมาณไม่เกิน100 บาท รวมส่งแล้วก็100นิดๆครับก้อนหนึ่ง นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองทำดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆได้ลอง ทำนะฮะ อย่าไปกลัวครับ เพราะว่า ทำไม่ยากถ้าเราเป็นช่างแล้วก็มี ความกล้าแล้วก็ความรู้นิดนึงนะฮะสำหรับการ ต่อวงจรพื้นฐานแค่นี้นะฮะ แบตก็เป็นแบต ลิเธียม นะฮะ แล้วก็เอามา อนุกรมกัน ก้อนละ 3.2 โวลต์ก็จะได้ประมาณแถวๆ 6.4 โวลต์นะประมาณนี้ ครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและถูกใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ